สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะอ่ะวันนี้ก็พบกันอีกแล้วในคลิปแบบ random นะคะ กับหัวข้อที่ว่าลึกๆในใจของเขานะคะ เขาอยากให้คุณเลือกเขาไหมมาพร้อมแล้วไปดูกันเลยอ่ะ แม่หมอขอสามใบก็พอค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะ ลึกๆในใจเขาอยากให้คุณเลือกเขาไหม มา อ่ะใบแรกนะคะแปดถ้วยนะคะ High Priestess และอะไรเอ่ยห้าเหรียญเหมือนเป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้เนาะใต้สำรับนะคะเป็น The World เอ่อความรักความสัมพันธ์ที่คนที่คุณมาถามถึงนะคะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วถ้าให้เลือกได้อะเขาอะก็ไม่อยากให้คุณเลือกเขาหรอกแต่ว่าที่เขาไม่ได้อยากให้คุณเลือกเขาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่ชอบคุณนะไม่ใช่ว่าแบบว่าเอ้ยเธออย่ามายุ่งกับฉันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ว่ามันอาจจะมีเหตุผลอะไรต่างๆนานาหลายหลายอย่างที่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่สามารถทำให้เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเกิดทุกอย่างคลี่คลายถ้าทุกอย่างแบบไม่มีอุปสรรคอะไรเขาก็อยากจะให้คุณเลือกเขาเหมือนกันแต่ทีเนี้ยเขาก็แบบว่าในในเมื่อความเป็นจริงอะเนาะมันเป็นแบบเนี้ยเออก็ไม่อยากให้คุณเนี่ยมาอยู่ในภวังค์เนี่ยมามาอยู่ในวงเวียนที่แบบรักสามเศร้าเราสามคนอะไรอย่างเงี้ยรักที่มากกว่าสองคนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นไปได้เขาก็เลยยอมยอมที่จะแบบอะให้จบให้เสียใจตอนนี้ไปเลยดีกว่าอย่ามาเลือกเขาเลยอะไรเงี้ยแต่เขาก็พร้อมนะพร้อมที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อคุณพร้อมที่จะแบบเออยังยังสามารถคุยกับคุณได้ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้พบเจอกันได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าถ้าให้เอาเลือกจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้คุณได้เลือกเขาหรอกเพราะเขาไม่อยากให้คุณนะเขาวนเวียนอยู่ในวังวนนี้นั่นเองจ้าเอออ่ะและนี่ก็คือคำตอบของคุณนะคะชาว Random นี้ โอเคอ่ะมากันแบบสั้นๆกันอีกเช่นเคยนะมากันแบบเออง่ายๆนะคะกระชับแต่ได้ใจความใครอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมนะคะก็ทักมาหลังไมค์แล้วกันนะโอเคแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะบ๊ายบาย